Listen Channel ช่องอ่านนิยายเสียงด้วย เอ ไอ
ช่วยให้คุณรับฟังนิยายได้โดยไม่ต้องอ่านเอง
ไม่ต้องเสียสายตานอนไปฟังไปยังได้
ก่อนรับชม Listen Channel
แนะนำให้คุณกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป
กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดนิยายตอนใหม่ๆของทางช่อง และขอความกรุณาไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อที่ทางช่องจะได้มีรายได้
หรือเพียงแค่คุณใช้ YouTube Premium แล้วดูคลิปเราทางช่องก็จะมีรายได้เช่นกัน และคุณก็ไม่ต้องรำคาญกับโฆษณาอีกต่อไป
และคุณก็ไม่ต้องรำคาญกับโฆษณาอีกต่อไป สำหรับใครที่ไม่เข้าใจว่าทำไมตอนมันไม่ต่อเนื่องกัน คลิปนี้จะทำเพื่อแจ้งข่าวแก่สมาชิกว่า นักสลักวิญญาณตอนใหม่อัปเดตแล้ว และโฆษณาไปในตัว สามารถติดตามนักสลักวิญญาณตอนอื่นๆ ได้ทางช่อง Listen จี ที และ Patreon ตามลิงก์ในคำอธิบายคลิป ยินดีต้อนรับสู่ Listen Channel นักสลักวิญญาณ ตอนที่ สองพันแปดร้อยหกสิบ ดักซุ่ม หุบเหวมันปฐพีในอดีตเหมือนบ่อน้ำบ่อหนึ่งผนึกความมืดมิดเอาไว้ทำให้ฟ้าดินมืดมน แต่วันนี้ภายในหุบเหวมันปฐพีกลับส่องแสงเจิดจ้า ผู้เข้าร่วมศึกที่กระจายอยู่ตามที่ต่างๆล้วนมุ่งหน้ามาที่นี่แทบจะในทันทีหลังมาถึงก็พุ่งตัวเข้าไปในนั้นอย่างไม่ลังเล ในแดนมันปฐพีมีราชันสัตว์ระเบียบกระจายตัวอยู่บนตัวมีระเบียบระดับสวรรค์ขั้นเก้าที่สมบูรณ์มูลค่าเช่นนี้พลังระเบียบที่บกพร่องเหล่านั้นเทียบไม่ติดสักนิด นอกจากนี้ในแดนมันปฐพียังสามารถหาเศษเสี้ยว ระเบียบระดับเทพ โอสถเทพนิรันดร์หรือกระทั่งวิญญาณระเบียบได้ เรื่องนี้สำหรับผู้เข้าร่วมศึกคนใดๆล้วนเป็นสมบัติที่ฝันถึงทั้งนั้น หลินสวินกับหลีเจินก็มาแล้วเช่นกันตลอดทางไม่ได้เกิดเหตุไม่คาดฝันอะไรทั้งไม่ได้เจอผู้เข้าร่วมศึกคนอื่น พุ่งตัวเข้าหุบเหวมันปฐพีอย่างราบรื่น ใต้หุบเหวมีแสงสว่างแต่ไม่ได้บาดตาปรากฏพอลงไปถึงระยะ เก้าหมื่น จ้างประตูเขตแดนมหึมาบานหนึ่งปรากฏขึ้นสู่สายตาของหลินสวินกับหลีเจิน แต่ในตอนนี้หลินสวินกลับชะลอความเร็วลงแววตาไหววูบเอ่ยว่าผู้อาวุโสระวังไอสังหารที่ซ่อนอยู่ในประตูเขตแดนนั้นด้วย ขณะพูดเขาก็เรียกเตากระบี่ไร้ก้นบึ้งออกมาแล้ว ตั้งแต่ทะลวงขั้นดับเทพขั้นปลายถึงตอนนี้ก็สามปีแล้วแม้ว่าพลังปราณเขาจะพัฒนาได้ช้าลงเพราะขาดพลังระเบียบระดับสวรรค์ที่เพียงพอ แต่ด้วยการตกตะกอนและขัดเกลาในช่วงสามปีนี้กลับทำให้มรรควิถีหลินสวินยิ่งมั่นคงหนักแน่น หลีเจิ้นใจกระตุกเรียกดาบศึกสีดำของตนออกมาเช่นกัน สวบ ขณะเข้าใกล้ประตูข้ามแดนเมื่อความคิดหลินสวินขยับไหวกายมัคควารีดำก็ปรากฏขึ้นกลางอากาศ ถ้ามีการดักซุ่มอยู่จริงทันทีที่อีกฝ่ายลอบโจมตีจะต้องใช้วิชาที่แข็งแกร่งที่สุดโจมตีเขากับหลีเจินให้ถึงชีวิตถ้ารีบบุกเข้าไปย่อมไม่ฉลาดนัก แต่เมื่อมีกายมัคควารีดำทุกอย่างก็แตกต่างไปแล้ว ฟุบฟุบ ก็พบว่าบนร่างกายมัคควารีดำปล่อยแสงมักออกมาชั่วพริบตาก็กลายเป็นเงาร่างแน่นขนาด สามพัน ร่างเต็มแน่นห้วงอากาศใกล้ๆประตูข้ามแดนนี้ อภินิหารพรสวรรค์ สามพันลี้วารียาว แต่ละร่างล้วนมีกลิ่นอายขั้นอายุไขเทียมฟ้าขั้นปลายอบอวลเงาร่าง สามพัน ร่างรวมตัวก็เหมือนกองทัพขั้นอายุไขเทียมฟ้าขนาดใหญ่ทัพหนึ่ง แน่นอนว่าร่างแยกเหล่านี้แตกต่างจากกายมรรคทั้งห้าไม่ได้มีสติปัญญาและพลังปราณเทียบเท่าร่างต้นทั้งยังไม่อาจฝึกปราณตามลำพังเป็นการแปลงออกมาจากกายมรรควารีดำล้วนๆแต่ต่อให้เป็นเช่นนี้อภินิหารพรสวรรค์ขั้นนี้ก็เรียกได้ว่าน่าตะลึงแล้วไป กายมรรควารีดำของหลินสวินชี้ไปที่ประตูข้ามแดน ตูม ร่างแยกสามพันร่างล้วนพุ่งเข้าไปเหมือนกระแสน้ำภายในประตูข้ามแดนเป็นโลกอันกว้างใหญ่ไพศาลแห่งหนึ่งภูผาธารากว้างไกลเผยทิวทัศน์ดั่งแรกกำเนิดดึกดำบรรพ์ เมื่อยืนอยู่ในภูผาธาราแห่งนี้ประตูข้ามแดนที่เชื่อมมาที่นี่บานนั้นก็หยุดนิ่งไม่ไหวติงเหมือนน้ำวนมหมาที่ลอยอยู่ใต้เวิ้งฟ้าแห่งหนึ่ง ผู้เข้าร่วมศึกจากสิบยักษ์ใหญ่อมตะอย่างพวกหวังจะเหวียห้วนต่างสั่งสมพลังรอคอย คราวนี้เป็นโอกาสสุดท้ายของพวกเราถ้าปล่อยให้หลินรอดไปศึกมันคอมตะคราวนี้ก็อย่าหวังว่าจะฆ่าเขาได้อีก หวังจะเหวียห้วนสีหน้าสงบนิ่งผิดปกติ เสียงดังเข้าไปในหูของเหล่าคนที่อยู่ข้างกายต่อไปสิ่งที่ข้าอยากให้พวกเจ้าทำ ก็คือนำสมบัติลับที่พกมาแดนมารสิบทิศคราวนี้ออกมาให้หมด แค่รอให้เงาร่างหลินสวินปรากฏก็จะถล่มสังหารเขา ข้างกายเขาผู้เข้าร่วมศึกที่มาจากสิบยักษ์ใหญ่อมตะทั้งสิ้นสิบแปดคนต่างเผยสีหน้าดุร้าย สายตาหวังจะเหวียห้วนมองไปไกลๆเอ่ยว่าแน่นอนว่าต่อให้ข้าหลินสวินไม่ตายแค่ทำให้เขาบาดเจ็บสาหัสก็ได้พวกคนของลัทธิพ่อมดกับลัทธิชาญพวกนั้นต่างรอชุบมือเปิบอยู่ เสียงเจือความชิงชังอยู่ไกลๆ ห่างออกไปไกลลิบคนของลัทธิพ่อมดอย่างพวกชางฝูเฟิงและคนของลัทธิชาญอย่างพวกเหวินเฉียวสุยต่างมองดูอยู่ในที่ลับไม่คิดจะเข้าไปสอดมือแต่อย่างใด ทว่าหวังเจวิฮวนรู้ดีขอเพียงหลินสวินยืนหยัดไม่ไหวคนของสองหอบรรพจารย์นี้จะต้องฉวยโอกาสลงมือแน่ ถ้าเป็นไปได้หวังจะเหวียห้วนย่อมอยากใช้พลังของพวกเขาเองสังหารหลินสวินมากกว่า มีคนมาแล้ว ก็ในตอนนี้เองมีคนสื่อจิตเสียงเบา เหนือเวิ้งฟ้าภายในประตูน้ำวนที่หยุดนิ่งนั้นพลันมีเงาร่างสูงโปร่งกระโจนออกมาร่างหนึ่ง เป็นหลินสวินนั่นเอง ข้า หวังจะเหวียห้วนที่สั่งสมพลังรออยู่นานแล้วแทบจะออกคำสั่งทันที ตูม เหล่าผู้แข็งแกร่งจากสิบยักษ์ใหญ่ต่อมตะใช้ไพ่ตายและวิชาลับก้นหีบในมือโดยไม่ลังเลสักนิดก็เห็นสมบัติต่างๆฉายแสงแสบตางามตระการทะยานสูงขึ้นไปอย่างฉับไวเข้าไปปกคลุมประตูน้ำวนเหมือนกระแสน้ำเชี่ยวมืดฟ้ามัวดิน พื้นที่ทั้งสี่ทิศแปดด้านนั้นต่างถูกพายุสายฟ้าและแสงมักหน้าครั่นคร้ามกลบมิด การโจมตีเต็มกำลังที่สั่งสมพลังมานานแล้วเช่นนี้ผู้เข้าร่วมศึกลัทธิพ่อมดกับลัทธิชาญที่อยู่ไกลออกไปได้เห็นแล้วยังหวั่นใจเสียวสันหลังวาบ ปัง เงาร่างหลินสวินพลันระเบิดออกถูกกระแสพลังอันน่าสะพรึงกลบมิด ตายแล้วหรือ ได้เห็นภาพนี้หวังจะเหวียห้วนยังอึ้งไปคล้ายว่าจะง่ายไปหน่อย ส่วนทุกคนที่อยู่ข้างกายเขาก็เหมือนฝันไป ความแข็งแกร่งของหลินสวินพวกเขาได้สัมผัสอย่างลึกซึ้งมานานแล้วแต่พวกเขากลับคิดไม่ถึงว่าการซุ่มโจมตีนี้จะราบรื่นปานนี้ ไม่ใช่ หวังเจวียห้วนในตานิ่งขึงในทันใด ก็พบว่าในประตูน้ำวนนั้นมีเงาร่างกระโจนออกมาดุดกระแสน้ำแต่ละร่างล้วนเป็นหลินสวินเบียดเสียดแน่นขนาด มากมายเต็มไปหมด เหล่าคนที่ซุ่มอยู่ในบริเวณใกล้เคียงต่างตกตะลึงอ้าปากค้างในสมองมีความคิดเดียวผุดขึ้นมา ที่เพิ่งตายไปเป็นร่างแยกของหลินสวิน แต่ร่างแยกของเขาจะมากเกินไปแล้วกระมัง ก็รู้อยู่แล้วว่าเจ้าหลินสวินคนนี้ไม่มีทางประสบเคราะห์ง่ายดายเช่นนี้แววประหลาดปรากฏขึ้นในดวงตาพวกชางฝูเฟิงเหวินเฉียวสุยที่มองอยู่ในมุมมืด ข้า หวังเจวียห้วนตะโกนลั่นหนดนชส เขาตระหนักได้แล้วเห็นชัดว่าหลินสวินเตรียมพร้อมมาก่อนนี่ก็หมายความว่าแผนซุ่มโจมตีล้มเหลวแล้วแต่สถานการณ์ในตอนนี้ทำให้พวกเขาไม่อาจรามือได้อีก ตูม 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 สมบัติลับที่มีกลิ่นอายต้องห้ามต่างๆทะยานฟ้าทำให้ฟ้าดินสั่นสะเทือนภูผาธาราใกล้เคียงต่างพังลงตามไปด้วยพลังที่รวมตัวอยู่นั้นน่ากลัวเกินไปเหมือนจะทำลายฟ้าดินแห่งนี้ ก็เห็นว่าร่างแยกแน่นขนาดของหลินสวินได้รับบาดเจ็บสาหัสทันทีเพียงไม่กี่อึดใจร่างแยกพันกว่าร่างก็มลายไปสิ้น นี่ไม่ใช่เพราะร่างแยกเหล่านี้ไม่แข็งแกร่งพอถึงอย่างไรแต่ละร่างต่างเทียบได้กับขั้นอายุไขเทียมฟ้าขั้นปลาย แต่เป็นเพราะพวกหวังเจวียห้วนต่างเป็นขั้นดับเทพสมบูรณ์ทั้งยังสำแดงไพ่ตายที่อยู่กับตัวออกมาทั้งหมดเพื่อการซุ่มโจมตีครั้งนี้ อานุภาพเช่นนั้นสามารถทำให้ขั้นดับเทพคนใดก็ตามสลายกลายเป็นฝุ่นควันได้นับประสาอะไรกับร่างแยกที่มีพลังแค่ขั้นอายุไขเทียมฟ้าขั้นปลายจำนวนหนึ่ง ตูมโครม ฟ้าดินไหวโคลงกระแสพลังอันน่าครั่นคร้ามพวยพุ่งพุ่งประหนึ่งน้ำตกทานสวรรค์ม้วนตลบ ร่างแยกมหามรรคเหล่านั้นของหลินสวินสลายหายไปไม่หยุด แต่พวกหวังเจวียห้วนกลับดีใจไม่ออกสักนิด เพราะจนถึงตอนนี้ร่างต้นของหลินสวินยังไม่ปรากฏตัวแต่พลังสมบัติลับในมือพวกเขาต่างเปิดเผยออกมาหมดและใช้ไปอย่างรวดเร็ว ถอย หวังเจวียห้วนสีหน้าคล้ำเขียวแม้ในจะอัดอั้นจนแทบระเบิดแต่กลับไม่กล้าลังเลสักนิดตัดสินใจถอนตัวในทันที ตูม ก็เป็นตอนนี้เองที่เตากระบี่ใบหนึ่งพลันพุ่งออกมาจากประตูน้ำวนแสงมักไพศาลไหลเวียนในห้วงอากาศบดขยี้ไปหาพวกหวังเจวียห้วนดังสนั่นหวั่นไหว อานุภาพของมันไม่อาจต้านทานได้ ชั่วพริบตาเสียงปะทะสั่นหูก็ดังขึ้นผู้แข็งแกร่งที่หนีไม่ทันบางส่วนทำได้เพียงกระตุ้นสมบัติเข้าประจันหน้ากับมัน แต่เพียงพริบตาก็ถูกเตากระบี่ไร้ก้นบึ้งซัดกระเจิดกระเจิงบาดเจ็บสาหัสกระอักเลือด จากนั้นเสียงครวญกระบี่สายกระจ่างก็ดังขึ้นจากเตากระบี่ไร้ก้นบึ้งกระบี่มักเล่มหนึ่งเคลื่อนออกมาพาดผ่านกลางห้วงอากาศ ฟุบฟุบฟุบ บริเวณนั้นมีผู้แข็งแกร่งที่ได้รับบาดเจ็บอยู่ก่อนแล้วสามคนถูกปราณกระบี่สังหารร่างล้วนถูกปราณกระบี่มหาศาลบดขยี้ฝนเลือดสาดกระเซ็น หวังเจวียห้วนตาแทบหลุดจากเบ้า คำรามกราดเกรี้ยวเร็วเข้า เสียงดังสนั่นก้าวชั้นฟ้า ทว่าพื้นที่รอบทิศแห่งนี้ยังเหลือร่างแยกของหลินสวินอยู่มากมายบัดนี้เหมือนกลายเป็นสิ่งกีดขวางแถบแล้วแถบเล่าขวางทางถอยหนีของพวกหวังเจวียห้วน ขณะเดียวกันหลินสวินกับหลีเจินก็พุ่งออกมาจากประตูน้ำวนเคลื่อนตัวผ่านห้วงอากาศทะยานมาหาพวกหวังเจวียห้วนทันที ที่ไร้ที่สุดก็คือกายมรรคทั้งห้าของหลินสวินออกเคลื่อนไหวพร้อมกันพุ่งไปหาคู่ต่อสู้ต่างๆ อานุภาพดุจเทพมาเยือน บริเวณนั้นโกลาหลโดยสิ้นเชิงแสงมรรคและเสียงดังสนั่นสอดประสานกระแสพลังปั่นป่วนถาโถมแตกซ่านปรากฏเป็นภาพทำลายล้างอย่างหนึ่ง หวังเจวียห้วนใจหล่นวูบ เขากำลังหลบหนีเต็มกำลังแต่ในคันลองสายตาเขาพวกพ้องของเขากำลังถูกปลิดชีพไปคนแล้วคนเล่าร่วงหล่นในฟ้าดินอันปั่นป่วนพังพินาศแห่งนี้ กลิ่นอายต่อสู้ยุ่งเหยิงปนเปไปกับกลิ่นคาวเลือดอบอวลกระตุ้นจนเขาตาแดงก่ำด้วยความโกรธ ในฐานะบุตรฟ้าประทานของยักษ์ใหญ่อมตะตระกูลหวังเขารู้สึกไร้พลังเช่นนี้เป็นครั้งแรกความพ่ายแพ้กับข้องและกราดเกรี้ยวหนักหน่วงประหนึ่งภูเขาถล่มสมุทรคำรามทำให้ตัวเขาแทบระเบิด ทว่าเขาไม่ได้ไปสู้สุดชีวิต แต่กำลังหนีอย่างบ้าคลั่งผมเผ้ากระเซาะกระเซิงสภาพเหมือนคนบ้า ตูม เตากระบี่เตาหนึ่งลอยหวือมา เครง หวังเจวียห้วนสกัดด้วยกระบี่โบราณลายสนทั้งตัวเขายังถูกซัดจนกระเด็นออกไปเลือดลมปั่นป่วนกระอักเลือดออกมาอย่างกลั้นไม่ไหวอีกต่อไป ใกล้ออกไปร่างต้นของหลินสวินบุกมาเดาได้นานแล้วว่าเจ้าหวังเจเวียห้วนไม่มีทางยอมรามือแต่โดยดีแต่น่าเสียดายวันนี้พวกเจ้าไม่ว่าใครก็อย่าหวังว่าจะรอดออกไปเลย เตากระบี่เปล่งแสง บทขยี้ห้วงอากาศเข้าโจมตีหวังเจเวียห้วน ต่อให้ตายข้าก็จะลากเจ้าลงหลุมไปด้วยกัน หวังเจวียห้วนสีหน้าดูร้ายตวัดกระบี่ห้ำหั่น เคร้งเคร้งเคร้ง เสียงปะทะทีกระชั้นดังขึ้นไม่ว่าหวังเจวียห้วนจะจู่โจมอย่างบ้าคลั่งเช่นไรล้วนถูกเตากระบี่ไร้ก้นบึ้งของหลินสวินสลายการโจมตีและซัดถอยออกทุกครั้งไป ไม่นานนักหวังเจวียห้วนก็กระอักเลือดไม่หยุดสีหน้าขาวซีดได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้ว คิดจะลากข้าลงหลุมดูเหมือนเจ้าจะยังไม่มีคุณสมบัติ ขณะพูดหลินสวินก็ก้าวไปในห้วงอากาศองอาจดุจเทพเหนือโลกากระบี่มักฟันลงมาอย่างกราดเกรี้ยว เปรีย กระบี่โบราณลายสนในมือหวังเจวียห้วนระเบิดออก เศษชิ้นส่วนปลิวว่อนในทันที ตัวเขายังถูกฟันจนถอยกระเด็นออกไปกระแทกกับซากปรักหักพังที่อยู่ห่างไปร้อยจั้งอย่างแรงเลือดไหลไปทั้งตัวหน้าอนาถเป็นที่สุด บัดนี้บุตรฟ้าประทานจากตระกูลหวังยักษ์ใหญ่อมตะอันดับหนึ่งผู้นี้กลับสภาพน่าสังเวชจนทนดูไม่ได้ ตาย หวังเจวียห้วนส่งเสียงคำรามกราดเกรี้ยว เขาพ่นมุกสีน้ำเงินเข้มเม็ดหนึ่งออกมาจากปากทันทีเป็นมุกอสนีการเวลาเม็ดนั้นนั่นเองแต่บัดนี้สมบัตินี้เหมือนเพลิงลุกโชนอบอวลไปด้วยกลิ่นอายอันตรายชวนผวา หลินสวินพลันในหดรัด ก็ตอนนี้เองสอนเทพดอกหนึ่งกรีดผ่านเวิ้งฟ้านำพาแสงแสบตาพุ่งทะลวงเข้ามาด้วยความเร็วน่าเหลือเชื่อ สอนเทพนี้ว่องไวยิ่งอานุภาพดุจจอสนีสะเทือนเก้าชั้นฟ้า ปัง ก็เห็นว่าร่างของหวังเจวียห้วนถูกสอนเดียวระเบิดกระจุยฝนเลือดประตูออกเหมือนดอกไม้ไฟ หนึ่งสอนสังหาร สามารถติดตามนักสลักวิญญาณตอนอื่นๆได้ทางช่อง Listen จี ที และ Patreon ตามลิงก์ในคำอธิบายคลิป